เข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการในวันแรกแล้วนะคะสำหรับ 3 ป.ค่ะป.แรกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะที่วันนี้เข้าทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นทางการ ที่ถูกจับตามองอย่างอดไม่ได้ก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรีและอีกหนึ่งป.ก็คือบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ โดยเฉพาะทั้งบิ๊กป๊อกและบิ๊กป้อมยืนยันนะคะการเดินทางการเดินหน้าทำหน้าที่ตามแนวทางของคสช.ค่ะและระบุว่าคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะต้องไม่มีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันติดตามการวิเคราะห์โดยคุณอนุชาขำดวงค่ะ
ครับคุณณัฐาครับเข้าทำงานวันนี้วันแรกนะครับสำหรับครม.ประยุทธ์1ถือฤกษ์ถือชัย 9:09 น.โดยเฉพาะรัฐมนตรี3ป.ที่ถูกเรียกขานว่า3ป.บุรพาพยัคฆ์ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าทำงานในฐานะข้าราชการการเมืองแล้วครับป.แรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ในตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ระหว่างนั้นนายกรัฐมนตรีก็กล่าวขอความร่วมมือจากข้าราชการเพื่อผลักดันนโยบายรัฐบาลให้เป็นรูปธรรมและให้คำมั่นที่จะทำงานด้วยเจตนาดีอย่างดีที่สุดครับและป.ที่ 2 คือป.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เข้าทำงานในกระทรวงวันแรกแต่หลังถูกถามจี้เรื่องการเอาจริงเอาจังกับการทุจริตคอร์รัปชันดูจะอารมณ์เสียครับ และพอถามถึงผลงานก็ดูจะอารมณ์เสีย งานนี้เลยตอบไปด้วยจิกกัดสื่อมวลชนไปด้วยครับ
นโยบายปราบคอร์รัปชันผมไม่ต้องอธิบาย เพราะว่าคสช.ก็รัฐบาลก็ชี้แจงไปหมดแล้วมาถามเลยผมอ่ะทุกหน่วยงานเรื่องคอร์รัปชันจะต้องมีเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้แทรกเข้าไปครับนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราไม่ทำเพราะฉะนั้นแม้แต่กระทรวงกลาโหมเราก็ถือความโปร่งใสนะครับ
ท่านคะใน
รวมทั้งสื่อด้วยนะครับ รวมทั้งสื่อด้วยสำคัญที่สื่อเนี่ยสื่อก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ได้ช่วยครับช่วยรัฐบาลช่วยคสช.ครับ ช่วยกัน ครับ พูดแต่เรื่องจริง ๆ ครับ เอาเรื่องจริง ๆ อย่ามโนมากครับ คือไปมโนกันมากนะครับ นั่งคิดไปเรื่อย
ท่านคะแนวทางในการที่จะเรียกกันหารือเป็นการดำเนินการอย่างเบ็ดเสร็จนี้ท่านจะเรียกประชุมทั้งหมด
ประชุมใช่ ผมจะต้องเรียกประชุมหน่วยงานของรัฐไงเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วไงถามซ้ำซากอีกแล้ว นะ
ประมาณเรียกเมื่อไหร่ดีคะท่านคะ
พอเร็วๆเนี่ยภายใน2 วันวัน2 วันเนี่ยมันต้องทำงานให้เร็วนะครับ จะต้องทำให้เห็นผลนะครับ
และป.สุดท้ายป.ที่ 3 คือป.ป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ควงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าทำงานในกระทรวงวันแรกพร้อมกันนั้นก็เรียกประชุมติดตามผลการดำเนินงานและร่วมกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนงานของฝ่ายปกครองทันทีครับไม่เพียงเท่านี้นะครับการประชุมครม.นัดแรกในวันพรุ่งนี้มีรายงานครับว่ากระทรวงมหาดไทยจะเสนอรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อขอมติเห็นชอบเป็นกระทรวงแรกหลังคสช.ออกประกาศไปก่อนหน้านี้ให้ทุกกระทรวงชะลอการพิจารณาไว้จนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่ครับ นอกจากคำสั่งชะลอการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการระดับสูงในกระทรวงมหาดไทยไว้ก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้คสช.มีคำสั่งย้ายและสลับตำแหน่งผู้ว่าราชการกับผู้ตรวจกระทรวงและที่ปรึกษารวม10ตำแหน่งและให้รักษาการอีก4ตำแหน่งส่งผลสะเทือน23คนด้วยกันครับ และการแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้จะมีผู้เกษียณอายุราชการซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด15ตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวง4ตำแหน่งและรองปลัดกระทรวงอีก1ตำแหน่งรวม20ตำแหน่ง มีรายงานว่าการจัดทำบัญชีรายชื่อแต่งตั้งยกย้ายครั้งนี้ก็มีการวิ่งเต้นขอผู้สนับสนุนที่หลากหลายไม่ต่างกับอดีตแม้คสช.หรือครม.จะบอกว่าจะยึดถือตามระเบียบและหลักการปฏิบัติอย่างเป็นธรรมก็ตามครับ ที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่ากันนะครับคือโผมหาดไทยที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้จะออกมาในรูปแบบไหนและผลที่จะเกิดขึ้นตามมานั้นจะเป็นที่ยอมรับของผู้ใต้บังคับบัญชาได้มากน้อยแค่ไหนจะเหมือนหรือต่างกับโผของกองทัพก่อนหน้านี้หรือไม่ครับคุณณัฐาครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณอนุชาคะขณะที่บรรดาคณะรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจก็เริ่มทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะเริ่มที่จะลงรายละเอียดต่างๆตามแนวนโยบายที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงไว้ไม่ว่าจะเป็นงานเร่งด่วนรวมถึงการปฏิรูปโครงสร้างในการทำงานของแต่ละกระทรวงค่ะ เริ่มที่กระทรวงการคลังนะคะประเด็นที่มีการจับตามองก็คือการปฏิรูปภาษีทั้งระบบทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมรดกภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งการจัดปฏิรูปนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าจะศึกษาข้อดีข้อเสียอย่างรอบด้าน
เรามีค้างท่ออยู่ที่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนี่ ผมทราบแต่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยมีตั้ง 350,000 ล้าน โอ้โหเยอะแยะเลยมีโครงการแล้วค้างท่ออยู่เนี่ย แล้วรัฐวิสาหกิจอีก ก็ไม่มีเรามีโอกาสที่จะทำได้ในการกระตุ้น การบริโภคเนี่ย ดีที่สุดของรัฐบาลนะ ภาครัฐบาล รัฐบาลกลางรัฐบาลรัฐท้องถิ่นเทศบาลสุขาภิบาลรวมทั้งกทมเนี่ยก็ต้องทำบวกรัฐวิสาหกิจ นะครับ แล้วเนี่ยเราจะต้องขับเคลื่อนกันแน่นอนเลยเริ่มตั้งแต่ เนี่ยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจนายสมหมายให้หน่วยงานในสังกัดเร่งรัดการเบิกงบประมาณ 2557 ที่ยังค้างโดยเฉพาะงบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า 350,000 ล้านบาท ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เน้นนโยบายยกระดับราคาสินค้าเกษตรให้เป็นไปตามกลไกตลาด
มาร่วมรับฟังเราจะใช้มาตรการแทรกแซงให้น้อยที่สุด
และจะแทรกแซงเท่าที่จำเป็น รวมถึงให้ความสำคัญกับการดูแลค่าครองชีพของประชาชน
กลไกไปนั้นไปเสียตาม ที่ คิดไว้บาง
ราคาที่เราคิดว่ามันจะอยู่ 8,500 ถึง 9,000
ถ้าหากว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้ นะครับสินค้าเกษตรนั้นอาจจะเพิ่มได้อีก 100% หรือมากกว่านั้นด้วยนะครับจะเห็นว่าข้าวบางพื้นที่หรือแม้กระทั่งในบางประเทศนะครับในประเทศเราก็มีแล้วนะครับที่เขาปลูกข้าวในไร่หนึ่งเนี่ยเขาได้ผลผลิตที่สูงกว่าชาวบ้านเนี่ยที่ชาวนาปลูกเนี่ยเท่ากว่า นะครับสิ่งเหล่านี้ ควรจะต้องดำเนินการ นะครับก็คงไม่ไปแทรกแซงหรือไปอะไรให้มันบิดเบี้ยวไปนะครับ
ส่วนการส่งออกปี 2557 พลเอกฉัตรชัยยังคงเป้าหมายที่ร้อยละ 3 ถึง 3.5 และปีหน้า 2558 จะผลักดันการส่งออกทั้งในตลาดเดิมและหาตลาดใหม่รวมถึงเน้นการค้าชายแดนและประเทศเพื่อนบ้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เน้นดำเนินนโยบายใน2ส่วนโดยจะสำรวจการถือครองกรรมสิทธิ์การใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.เดินหน้าแก้ไขปัญหาเร่งด่วนด้านโครงสร้างและราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะยางพาราข้าวและจะดำเนินนโยบายตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย
คือชาวบ้านเนี่ยก็มีปัญหาอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่เขาเจอทุกวัน นะฮะภัยแล้งน้ำท่วมเลยเนี่ย อีกอย่างก็เป็นปัญหาทางด้านโครงสร้าง ว่าการผลิตเนี่ยมากเกินไปน้อยไป สิ่งที่จะทำได้ในปัจจุบันเนี่ยก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และสองวางแนวทางตามที่คสช.ได้กำหนดไว้นะฮะ ในการที่จะปรับโครงสร้างการผลิตให้มันสอดคล้องกับตลาดให้มาก
วันนี้เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางเข้าพบนายปิติพงศ์เพื่อหารือแนวทางช่วยเหลือชาวสวนยางซึ่งนายปิติพงศ์ระบุว่าหลักๆจะเน้นนำยางในสต็อกมาใช้ในประเทศให้มากที่สุดโค่นต้นยางเก่าแต่ย้ำว่าจะไม่แทรกแซงราคา
คุณวราพรประธานสภาเกษตรกรจังหวัด